ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนครับ ครับ มีผู้โชคดีบ่เนาะ เอฟ ซี เฮานะครับ ผลหวยลาวออกเมื่อคืนนะครับ อ่าผลหวยลาวออกเมื่อคืนนะครับ คืนวันที่หกนะครับ วันพุธที่หกนะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เลขที่ออกนะครับสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับเลขท้ายสามตัวก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนเลขท้าย สองตัวล่างนะครับก็เป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับรอบนี้เซียนนาดีสิปล่อยตัวเลข รอบนี้นะครับเราก็มาเบิ่งผล งานของเซียนนาดีรอบที่แล้วกันครับเมื่อคืนนี้ กับ ผิดแต้มเดียวอีกแล้วพี่น้องครับแต่ว่าเลขวิ่งของเซียนนาดีเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับสำหรับสายวิ่งสายหลุดนะครับก็จี อาจจะมีผู้โชคมันนะครับเนาะเพราะว่าเซียนนาดีเด่นหนึ่งนะครับ เด่นเลขวิ่งหนึ่งนะครับ แต่จับคู่ให้พี่น้องเข้านะครับเป็นหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าตัวเด่นวงกลมไว้นะครับย้ำโค้งสุดท้ายนะครับแต่มาออกหนึ่งเจ็ดนะครับเลข ก็ เสียดายนะครับเสียดายแทนพี่แทนน้องนะครับเซียนนาดีก็เสียดายคือกันเซียนนาดีขาดทุนครับรอบนี้ ขาดทุนเพราะว่าเจาะตัวนี้นะครับเจาะหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ เลขวิ่งรอบนี้ <coughs> บ่ได้เจาะเลยนะครับรอบนี้ เสียดายเสียดายวิ่งหนึ่งไว้ครับรอบนี้โอ้เสียดายแห้งครับ <coughs> ครับเราก็มาตามต่อกันรอบใหม่นะครับเด้อ ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ถือก็ขอตรวจขออภัยอีกรอบนึงนะครับ เสียดายนะครับ รอบนี้จะเอาตัวใหญ่ๆพี่น้องเขาเลยรอบนี้ ครับขออนุญาตเขียนไว้ทางข้างก่อนนะครับเด้อ ลาวพัฒนา วันที่เก้านะครับเนาะ ศุกร์ที่เก้านะครับ ศุกร์ที่เก้ากันยา สองห้าหกหก กับศุกร์ที่เก้ากันยาสองห้าหกหก วิ่งลูดนะครับ ครับวิ่งลูดนะครับ หนึ่งกับ แปดนะครับ วิ่งรูดหนึ่งกับแปดได้พี่น้องรอบนี้ครับ จับคู่นะครับ หนึ่ง แปด หนึ่งเจ็ด มาคือเก่าบ่พี่น้องหนึ่งเจ็ดยังมาอีกคือเก่าอยู่นะครับ หนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ แปด เจ็ดนะครับ แปดเจ็ด สอง แปดนะครับ สาม แปด หนึ่ง เก้าครับ ครับตัวเลขมีอยู่หกคู่นะครับเด้อพี่น้อง <coughs> ครับรอบนี้มีตัวกันนะครับเพราะว่า รอบนี้มีตัวกันนะครับเด้อมีตัวกันนะครับ เด่นหนึ่งรองแปดนะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง จับคู่ หนึ่งแปดตัวเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเป็นตัวล่างนะครับ ครับชุดตัวล่างนะครับเซียนนาดีเสียวจงไว้ควงโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ เอาล่อไว้โค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าตัวล่างนี่เซียนนาดีขัดเบิ่งอีกรอบนะครับ ถ้ามันโอกาสมาหลายเซียนนาดีก็จะลงให้พี่น้องเฮานะครับตัวล่างนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับขอ เด่นให้คู่เดียวนะครับ เด่นหนึ่งครับหนึ่งมาแห้งคือเก่านะครับหนึ่ง หนึ่งยังไงก็มาครับ รอบนี้ โอ้ยเสียดายนะครับรอบเมื่อคืนนี้เซียนนาดีบ่ได้วิ่งเลข นะครับบ่ได้วิ่งบ่ได้ลงทุนเลขวิ่งไว้ เพราะว่ายากน้ำเตรียมงานนะครับเตรียมงานทางวัดเพราะว่าทางวัดเสีย เสียวบุญเอ่อ ทอดเทียนสามัคคีนะครับทอดเทียนสามัคคีบุญประจำปีนะครับ เอา ตัวใหญ่ๆเลยบัดพี่น้องจังค่อยชัดเจนครับ ครับให้พี่น้องเข้าแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ครับสำหรับรอบนี้ก็ สู้กันไปอีกนะครับเพราะว่า เสียดายโอกาสครับครับ ครับนี่คือ รอบที่แล้วนะครับเสียดายแห้งนะครับ เน้นหนึ่งแปดนะครับกับหนึ่งเก้ามาออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับรอบนี้ก็วันศุกร์ที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งลูดนะครับลาวพัฒนา วิ่งลูดหนึ่งกับแปดนะครับเด่นหนึ่งนะครับจับคู่นะครับหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า แปดเจ็ดสองแปดสามแปดนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันไปน้ำกันนะครับได้กับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับเด่นคู่เดียวนะครับก็คือหนึ่งแปดนะครับ บ่อยากสับสนแล้วบ่อยากให้พี่น้องเฮานั่นแล้วแต่ว่ารอบนี้นะครับเซียนนาดีมั่นใจว่าหนึ่งนะครับมานะครับ แต่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมัก เลขหนึ่งมามั่นใจว่าเลขหนึ่งมาของเซียนนาดีนี่ก็รูดไปก็ได้เด้อครับเด้อรูดไว้วิ่งไว้นำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่เข้ามาใหม่แล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้นำเด้อครับเด้อสิได้เห็นคลิปใหม่ๆครับ เวลาเซียนนาดีลงคลิปนะครับมันจังค่อยสิเด้งขึ้นนะให้เราได้เห็นนะครับได้เห็นก่อนหมู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ